สอนขึ้นโมเดล ทู ดี เบื้องต้นด้วยโปรแกรม SolidWorks ใน สิบ นาที วิดีโอไม่เร่งสปีด เขียนยังไง ไปดูกันครับ จะเริ่มต้นในการเปิดสเก็ตที่ Front Plane นะครับ ก็คลิกซ้ายแล้วเปิดสเก็ตขึ้นมา จากนั้นนะครับ ให้พิมพ์ L หนึ่งครั้งนะครับ แล้วไปที่จุด Origin ลากขึ้นไปตรงนะครับ จากนั้น Escape นะครับ แล้วคลิกที่เส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเลือกคำสั่งนะครับ เป็น Center Line แบบนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์ S หนึ่งครั้งนะครับ เลือก Dimension แล้วคลิกที่เส้นนะครับ คลิกออกมาวาง Dimension จากนั้นให้ระยะเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกครับ ทีนี้ให้พิมพ์ L อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็คลิกเส้นนี้มานะครับ ลากมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอียงมาแบบนี้ แล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มาบรรจบที่เส้นนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ลากเข้าหาจุดนี้ครับ จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็คลิก Dimension คลิกมาด้านล่างตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายแล้วให้ระยะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Enter จากนั้นจุดนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ให้ Dimension เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ ให้ Dimension เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะครับ จากนั้นคลิกที่จุดนี้นะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ คลิกวางตัวนี้นะครับ ให้ระยะให้องศาเท่ากับ สี่สิบห้า นะครับ แบบนี้ ต่อไปนะครับ ให้คลิกที่คำสั่ง offset นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ค่า offset เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วคลิกที่เส้น offset ออกมาด้านนอกนะครับ ทีนี้ให้กด reverse นะครับ เพื่อเข้ามาด้านในแบบนี้ แล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นนะครับ พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ เลือกคำสั่ง trim แล้วคลิกซ้ายค้างไว้ลากมานะครับ เพื่อตัดเส้น พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วคลิกที่ลูกศรนะครับ ที่คำสั่ง trim เลือกคำสั่ง extend นะครับ คลิกที่เส้นนี้เพื่อต่อเส้น แล้วคลิก S อีกครั้งหนึ่งครับ เลือก trim เพื่อตัดเส้นนี้นะครับ จากนั้นให้กดปุ่มเครื่องหมายถูก จากนั้นพิมพ์ S หนึ่งครั้งครับ ที่ช่อง search นะครับ พิมพ์ mirror ครับ ก็จะมีคำสั่ง mirror entity ขึ้นมาที่นี่นะครับ จากนั้น entity to mirror ก็คือวัตถุที่เราต้องการ mirror นะครับ เราก็ครอบไปตรงนี้ จากนั้นกด shift ค้างไว้ และคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อยกเลิก center นะครับ จากนั้น mirror about นะครับ ก็คือ plane ตรง center ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ เพื่อที่จะทำการคัดลอกมานะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูก แล้วออกจาก sketch ครับ จากนั้นนะครับ กด space bar หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเรียกคำสั่ง orientation นะครับ แล้วคลิกที่ isometric view นะครับ จากนั้นมาที่หน้าต่าง feature ครับ แล้วคลิกคลิกที่ extrude boss base นะครับ โดยที่คลิกที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก sketch เมื่อสักครู่นะครับ จากนั้น direction นะครับ เลือก option เป็น mid plane นะครับ ระยะเท่ากับ หนึ่งร้อย แล้วคลิกช่องอื่นเพื่ออัปเดตนะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูก ต่อไปคลิกที่ผิวด้านนี้ครับ จากนั้นคลิกที่ Sketch เพื่อเปิด Sketch ใหม่แล้วซูมขึ้นมานะครับ จากนั้นพิมพ์ L หนึ่งครั้ง แล้วคลิกที่จุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้ คลิกซ้ายและ Escape ไปนะครับ แล้วคลิกที่เส้นอีกครั้งหนึ่ง คลิก Convert เป็น Center Line จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกวงกลมนะครับ Circle คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งเลือก Dimension และคลิกที่วงกลมนะครับ ให้ Diameter เท่ากับ ห้าสิบ แล้วก็ Enter จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ช่อง Search พิมพ์คำว่า Move นะครับ เพื่อใช้คำสั่ง Move Entity จากนั้นคลิกที่วงกลมนะครับ แล้วก็คลิกขวาตอบตกลงนะครับ แล้วมาที่จุด quadrant ด้านล่างตรงนี้คลิกนะครับ จากนั้นนะครับดึงลงมานะครับ แล้วก็มาที่เข้ามาที่จุดของตัว midpoint นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อวางนะครับ ต่อไปให้ไปที่คำสั่ง fully define นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คลิก fully define แล้วก็ all entity in sketch นะครับ calculate นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นให้มาที่คำสั่ง feature นะครับ แล้วคลิกที่ extrude boss base โดยที่กำหนดระยะของ extrude นะครับ เท่ากับ ห้าสิบ โดยที่ direction นะครับ ให้เลือกเป็น blind จากนั้นกดเครื่องหมายถูกครับ ไปนะครับ ให้ซูมมาที่ผิวด้านนี้นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วเปิด sketch ทีนี้ก็ซูมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งเลือก Circle จากนั้นให้มาที่เส้นขอบด้านนอกวงกลมเจอ Center แล้วคลิกซ้ายลากออกมานะครับ จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งให้ Dimension คลิกครับ จากนั้น Dimension เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกหรือ Enter ก็ได้ จากนั้นมาที่หน้าต่าง Feature นะครับ เลือก Extrude Cut จากนั้นนะครับ Option นะครับ ที่ Direction เลือกเป็น Blind นะครับ แล้วก็ซูมออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาให้มันทะลุผิวนะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูก ผิวก็จะทะลุนะครับจุดสุดแนวแบบนี้ แล้วกด Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ เลือกเป็น Isometric View และซูมเข้ามา ต่อไปให้คลิกผิวด้านนี้ครับ แล้วเปิดสเก็ตอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นซูมเข้ามานะครับ แล้วก็พิมพ์ L หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็นะครับตรง point ตรงนี้คลิกไปนะครับ ยาวไปถึงตรงนี้ จากนั้นนะครับ ออกจาก Sketch แล้วก็ปรับ View เป็น Isometric อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปใช้คำสั่ง Rib ครับ โดยการคลิกที่คำสั่ง Rib ตรงนี้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนระนาบนะครับให้เป็นแบบนี้นะครับ โดยที่ Option นี้นะครับ ในส่วนของระยะเนี่ยให้เท่ากับ ยี่สิบห้า ดูสิ จะหนาไปไหมมันหนาไปนะครับ ทีนี้ก็ให้เหลือสัก สิบห้า แล้วกันนะครับ อัปเดตตรงนี้ จากนั้นกดเครื่องหมายถูก ก็จะได้ rib แบบนี้มานะครับ จากนั้นเราก็จะ mirror ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ โดยการมาใช้คำสั่งที่ mirror ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ จากนั้นคลิกสามเหลี่ยมนี้มาครับ ในส่วนของ mirror face plane นะครับ เลือกเป็น right plane นะครับ แล้วก็ที่ feature นะครับ ตอนนี้เลือก rib อยู่นะครับ ให้เราเลือกตัวของตัวเอ่อ extrude boss base ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ feature นะครับ boss base ตัวนี้นะครับ แล้วก็ rib แล้วก็ตัว cut นะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูก ก็จะถูก mirror มาทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ ต่อไปจะใช้คำสั่ง fillet ทรี ดี ครับ คลิกที่คำสั่ง fillet จากนั้นคลิกที่เส้นขอบ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ส่วนที่สอง หนึ่ง ครั้งนะครับ จากนั้นส่วนที่สาม หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ส่วนที่สี่ อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นปรับค่า R นะครับ เท่ากับ ห้าสิบ แล้วกด apply นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นคลิกที่ผิวนี้นะครับ เพื่อเปิดสเก็ตอีกครั้งหนึ่ง แล้วซูมเข้ามา แล้วพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อใช้คำสั่ง Circle แล้วก็หาแนว Center โดยการที่มาที่เส้นขอบด้านนี้นะครับ ก็จะปรากฏแนว Center เกิดขึ้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ Dimension แล้วคลิกนะครับ จากนั้นให้ Dimension เท่ากับ ห้าสิบ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้ไปที่ Feature นะครับ แล้วเลือกเอ่อ Extrude Cut นะครับที่นี่ จากนั้นดึงทะลุไปเลยครับ แล้วกดเครื่องหมายถูก ต่อไปให้คลิกที่ผิวด้านบนครับ แล้วเปิดสเก็ตอีกครั้งหนึ่ง แล้วซูมเข้ามานะครับ จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งเลือกคำสั่ง Circle แล้วคลิกที่จุด Origin นะครับ ลากออกมาแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ S อีกครั้ง เลือก Dimension แล้วคลิกที่วงกลมนะครับ โดยที่ Dimension นี้เท่ากับ Diameter เจ็ดสิบห้า จากนั้นมาที่ Feature ครับ แล้วคลิกคำสั่ง Extrude Boss Base นะครับ โดยที่ระยะนะครับ ตรงนี้ขึ้นไปสูงเลย เอาแค่สัก ห้าสิบ นะครับ จากนั้นคลิกช่องอื่นเพื่ออัปเดต น่าจะสูงไปอีกนะครับ ปรับเหลือ ยี่สิบห้า นะครับ คลิกช่องอื่นอีกครั้งหนึ่งโอเค ประมาณนี้น่าจะได้ละ แล้วกดเครื่องหมายถูกครับ แล้วก็คลิกที่ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเปิด Sketch แล้วซูมเข้ามาอีกนะครับ แล้วพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่ง Circle อีกครั้ง ลากมานะครับ จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งกำหนด Dimension ให้ Dimension เท่ากับ สี่สิบห้า Enter นะครับ แล้วก็ Feature อีกครั้ง แล้วก็ Extrude Cut นะครับ ทีนี้ดึงลงมาเลยนะฮะ ดึงลงทะลุมาเลย แล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นนะครับ มาที่คำสั่ง Fillet อีกครั้งนะครับ โดยที่ค่า Fillet นะครับ ให้เท่ากับ ยี่สิบ แล้วคลิกนะครับ ผิวขอบเส้นขอบด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกครับ ก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับสำหรับโมเดลนี้ก็ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ก็หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งาน SolidWorks ทรี ดี Modeling นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ